ว่าจังหวัดกาญจนบุรีนี้อย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใคร เพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือกาญจนบุรี ถ้าการเวลาถึง คำว่าการเวลาถึงหมายถึงว่าบุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควร ที่จะพึงได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นขึ้นมา เป็นว่าทรัพย์สินทั้งหลายในเมืองกาญจนบุรีท่านนำขึ้นมาจริงๆเฉพาะในเขตจังหวัดเดียว ประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเขาลูกหนึ่ง ท่านไม่บอกชื่อนะที่ไม่บอกสถานที่ก็เมืองกาญก็แล้วกัน มีเขาลูกหนึ่งสูงแต่งานกว่าเขาอื่นทั้งหมด โดดเดี่ยวขึ้นไป และก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวา ฐานหน้าไปทางทิศตะวันออกเทือกจากเขาลูกนั้นมาเป็นเทือกเขาข้างซ้าย ยาวเหยียด ที่จะเป็นคันกั้นน้ำ เขาลูกนี้มีแร่ธาตุพิเศษเป็นพิเศษจริงๆ ทางด้านทิศทางซ้ายมือนะคือเรือไหลขึ้นไปทางเหนือ ไม่ใช่แร่เงินไม่ใช่แร่ทอง แต่เป็นแร่หลายอย่างในพื้นที่นั้น แล้วแร่ประเภทนี้สามารถจะเอามาผสมกัน เป็นเงินคงคลังของชาติได้เป็นอย่างดี และก็มีปริมาณมหาศาล ถ้าขุดเจาะจริงๆถ้าได้แร่นี้ขึ้นมา ความจริงแร่หลายอย่างใช้ประโยชน์เยอะไม่ขออธิบาย ต่อไปนักวิทยาศาสตร์ของไทยจะเก่งกล้าขึ้น สามารถมาทำได้หลายหลายอย่างที่เราไม่คาดคิดจะถึง แม้แต่การใช้รังสีต่างๆก็สามารถทำได้เยอะ แต่เรื่องเหล่านั้นคนถามไม่ได้สนใจสักที สนใจอย่างเดียวว่าสามารถจะนำเป็นเงินคงคลังแท่งเงินแท่งคงคลัง ได้เป็นอย่างดีถามได้ว่า เงินแท่งคงคลังนี้มันหมายถึงอะไร ท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าทองคำ เอาขึ้นมาผสมกัน แร่ในนั้นมีครบถ้วนบริบูรณ์ ให้ผสมตามสูตรต่อไปนักวิทยาศาสตร์จะทำได้ แต่ว่าเวลานี้เห็นว่ายังทำไม่ค่อยจะได้การเวลายังไม่สมควร นักวิทยาศาสตร์ทำได้แล้วก็ในถ้ำนั่นแหละถ้ำที่แร่มีอยู่แล้วก็ไหลขึ้นไปมันจะมีจุดหนึ่งเป็นธารน้ำธารน้ำใส คือน้ำกระแสน้ำนี่ยังไม่ปรากฏในสายตาภายนอก จะไหลภายในเขา จะเป็นคล้ายๆน้ำซับซึมๆออกมาแต่ซึมแรง ตักเท่าไรจะไม่หมดขออย่างเดียวจะทำลายต้นน้ำลำธาร ต้นน้ำลำธารอยู่ทางสายของพม่าแต่ไม่ถึงพม่า เป็นจุดนั้นจงอย่าทำลาย เมื่อได้แร่ทั้งสามอย่างขึ้นมาผสมกันแล้ว ท่านใช้คำว่าผสมกันแล้ว แล้วก็ใช้น้ำอันนี้ช่วย เพียงเท่านี้ ทั้งสามอย่างนั้นก็จะกลายเป็นทองคำ 100% เนื้อจะอ่อนไม่ผิดกับทองคำทั้งหลายทั้งหมด ถามถ้าบอกว่าบอกจุดได้ไหม ถ้าบอกว่าผมบอกเท่านี้มันก็ผิดระเบียบเขาแล้วครับ จริงๆถ้าเขาไม่บอกปริมาณแร่ทั้งหมดท่านถามนะว่าแร่ทั้งหลายทั้งหมดนี้ ถ้าจะนำมาใช้กันจริงๆสักกี่สิบปีจะหมด ท่านบอกว่าท่านนำขึ้นมาใช้จริงๆ1,000 ปี ยังไม่ได้1 ใน 4ของปริมาณแร่ทั้งหมด แร่ทั้งหมดนี้นอกจากจะมีเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเกิดเรื่อยๆการเกิดของมันก็ปรากฏเวลานี้มีหลายชั้น นอกจากอยู่ในเขามันยาวลงไปใต้ดิน เยอะแยะมาก